สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องออกจากบ้านอีกแล้ว สิไปหาซื้อข้าว พ่อบ้านกำลังสิถอยรถออกไป ทักทายนี่
สวัสดีครับ
ไปซื้อข้าวนำกันจ้า ไปซื้อข้าวสารจ้าพี่น้องข้าวสารเบิด
ออกกับรถใหญ่เรา
มาฮอดแล้วพี่น้องร้านขายข้าว เห็นบ่ข้าวเพิ่น ข้าวหลายหลายร้านขายข้าวไอ้
ไม่เป็นเราดู
กมลวัน แต่ผู้ขายเป็นสามีเพิ่นจ้ะ เพิ่นขายอาหารแมวนำเด้พี่น้อง มีอาหารแมวมีอาหารไก่ เห็นบ่ อาหารไก่อาหารหมานี่ล่ะ มีลำพร้อม ลำอยู่ข้างล่าง อันนี้เม็ดข้าวโพด ให้หยังรู้นี่ สงสัยสิแม่นให้ไก่บ่เม็ดข้าวโพด หลายอย่างอยู่พี่น้องน้ำเราก็มีขาย พ่อค้าคุยกันอยู่กับพ่อบ้าน เดี๋ยวสิ อุดหนุนข้าวเพิ่นมื้อนี้ข้าวบ้านเจ้าของเบิด นี่หน้าตาพ่อค้า
เข้ากล้อง
พ่อค้าขายข้าว
อันนี้เขา อันนี้เขากล้องมันหน่อย
เอาอันนี้ ถังหนึ่ง เนาะ แล้วก็ เอานี่ถังหนึ่ง
อันนี้
อืม นี่แหละเอาสองถัง
ไม่เอา ไม่เอาข้าวเหนียวใหม่
เออว่าจะว่าจะถามข้าวเหนียวอยู่ไหน
ข้าวเหนียวใหม่จ่องเลย
อุ้ยไม่เอาเป็นถังหรอกมันกินไม่ทันข้าวเหนียวเอาสักสามโลก็พอ
ไม่เอา
ขายดีไหม
เศรษฐกิจก็ <laughs> แย่เหมือนกันนะตอนนี้ แย่แย่
แย่อยู่ใช่ไหม
การค้าขายมันก็ แย่อยู่แย่อยู่นะเพราะว่า
มัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ พอ
มัน
พอได้จ่ายค่าเช่า
โอ้บางคนก็แย่ไปเลยอ่ะ
เหรอ
ช่วงนี้แย่เพราะว่า เหมือนคนน้อยอะไรประมาณนี้การใช้จ่ายอะไร
อ๋อ
คนมัน
คนน้อยลงว่างั้นเถอะเนาะ
คนน้อยคนน้อย
เขาหนีกลับต่างจังหวัดกันหมด
ขนของกลับไปแล้ว
อืมกำลังซื้อมันก็น้อยลงแหละเนาะ
น้อยน้อย
เอาให้ขายดีๆเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ต้อง ต้องทนอยู่แหละสักพัก
อืม เอาแค่สามโลพอนะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใหม่เลย นิ่ม ขาโป๊กเลยอ่ะเนี่ย
หืม
ข้าวเหนียวใหม่แบบขาโป๊กเลย
ใหม่ใช่ไหม
ใหม่จ่องอันนี้ใหม่จ่อง
อ่าโอเคเอาใหม่นั่นแหละ
ถ้ากินเองมันจะพอดีถ้าไป ขายมันนิ่มไป
อืม บอกชื่อร้านหน่อยร้านอะไรร้านข้าวสารอะไร
อันนี้ร้านของ <laughs> ของมันของแม่ร้านกมลวัน
ร้านกมลวัน
<laughs> ร้านแม่ร้านแม่
อยู่แถวไหนร้านอยู่แถวไหน
เอ่อซากจีนเนี่ยซากจีนหน้าหมู่บ้านเปี่ยมสุข
หน้าอยู่ซากยายจีนหน้าหมู่บ้านเปี่ยมสุข
ร้านเขาอยู่ร้านเขาเราคนขายไง
อืม เราเป็นคนขาย
เราเป็นคนขาย เจ้าของร้านวันนี้ยังไม่มาทุกวันมาอยู่นะ
อ๋อ
ยังดีมาอุดหนุนไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหยังไม่ได้ขายเลยเนี่ยแต่เช้า
กำลังเอาเข่าไปขึ้นรถพี่น้อง วันนี้ยังไม่ได้
แต่เช้ายังไม่ได้ขายเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
นี่เนี่ย
ยังไม่ได้ขายเลย
เงิน อืมเจ้าแรกเลย
อืม อ้าวคิดราคาค่าเสียหายเป็นเท่าไหร่
อ่า สามร้อยแปด
สิจ่ายตังค์เพิ่นแล้วพี่น้อง
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบบวกเท่าไหร่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อยยี่สิบสามโล
อ่า
เป็นห้าร้อยแล้วก็ ตอนนี้ข้าวเจ้าห้าร้อยหกสิบ
อ่าข้าวเจ้าอีกห้าร้อยหกสิบหอมมะลิ
เจ้าห้าร้อยหกสิบ
เป็นเท่าไหร่คะนี่
เป็นเป็นพันพันหกสิบบาท ก็พันห้าสิบบาท
พัน อ๋อขอบคุณค่ะ
ลดให้น้องมั่ง <laughs> ลดให้ค่ะ
ลดให้พร้อมเด้
ลดสิบบาท
บ่ทันได้ต่อลดแล้วสิบบาท <laughs>
ลดสิบบาท พันห้าสิบบาทก็เหลือสี่ร้อยห้าสิบ
จ้า อุดหนุนเพิ่น ไปพัน พันห้าสิบบาทแล้วลดให้สิบบาท พอค่าใจดีว่าได้ต่อ
โอ้ ลดเยอะซะด้วยเนาะ
ลดตั้งสิบบาทเนี่ย
เอากำไรมันน้อย
ของเพิ่นหลายอยู่เพิ่นขายหลายอย่างอยู่อาหารหมาอาหารแมวก็มีนะจ้ะพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้มาอุดหนุนเราแน่
อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้เลี้ยง ตัวเนาะ พาให้พ้นนี่โควิดก่อนเลย
อืมถ้าผ่านพ้นโควิดไปแล้วว่าก็สิดีขึ้นอยู่ดอก ช่วงนี้ก็ ประคองเจ้าของพอให้ได้ค่าเช่าที่เนาะ
เท่าที่
อืม
ไม่ลดเลยอ่ะจริงๆต้องลด
ไม่ยอมลดใช่ไหม
ไม่ลดเลย
ค่าเช่าที่ไม่ยอมลดเลยว่าสั่นเป็นว่า
อืม
สั่งทอนพี่น้อง ไปกลับแล้ว
ได้ได้ได้
นี่ล่ะพี่น้องที่แนวไปซื้อมา ได้ข้าวมาสองถัง กับข้าวเหนียว ไอ้สามกิโล ได้ข้าวเหนียวสามโล ได้ข้าวเจ้าสองถัง สิกินได้พอสามเดือนบ่บุ่นนี่ คันแม่นว่าเบิดสามเดือนนี่ ก็สิได้ไปเอาข้าวบ้านย่าล่ะมากินพี่น้อง ซื้อกะ บ่มีเงินสิซื้อแล้วเนาะ งานก็บ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ พ่อบ้านก็ได้หยุดงานหลายมื้อแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมร พาเพลินในเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า